เราไม่สามารถเอาความไม่ดีชนะสิ่งชั่วร้ายได้ อันนี้พูดไปให้เห็นภาพชัด มันมีแต่ความดีที่ชนะทุกสิ่งได้ โอ้โค้ชอ่านค่าพลังงานออก อยากทำเนี่ยเธอจะได้รู้คลิปนี้มันหมายถึงเธอ ฉันจะได้บอกอันนี้เธอ แต่ถ้ามันเป็นในเชิงที่ดีหรือบวกมากกว่าโอเคนะคะ แต่จำไว้เสมออย่างที่โค้ชบอกนะ ไม่ว่าใครจะรู้สึกไม่ดีกับเรา คิดร้ายกับเรา บอกว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น มันคือความคิดของเขาไง ไอคนที่ไปคิดร้ายแล้วว่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นใช่ไหมคะ ในทางที่ไม่ดีทั้งที่ตัวเองรู้ตัวหรืออคติใดๆก็ตาม คนที่ทำจะเจ็บปวดใจ มีพลังงานไม่ดีส่วนเราไม่จำเป็นต้องไปแก้ต่าง เราเสียเวลาชีวิตนะ ทำตัวเองให้ดีในทุกด้านแล้วทำไปเรื่อยๆค่ะ ความจริงคือความจริง แล้วจะปกป้องพิสูจน์เรา ตัวเราเป็นคนแบบไหนดำเนินชีวิตแบบนั้น ทุกเรื่องที่เราทำได้เราใช้ชีวิตของเราให้ดีพอ ตัวเราดี พลังงานความดีนี้ปกป้องเราทุกเรื่องนะ นั่นแหละ เราจะได้สบายใจว่า โอ้ ไปไปมามาเราจะมองเขาด้วยความเมตตาค่ะ เพราะคนที่รู้สึกแบบนั้น
จะขอบคุณเขานะ
แล้วคนที่รู้สึกแบบนั้นเขาไม่ได้สบายใจ จริงๆแล้วถ้าพูดกันตามตรงเลยนะ คนไม่โลกสวยอยู่แล้ว คนที่อิจฉาคนอื่น มองคนอื่นในแง่ที่ไม่ดี ให้ร้ายคนอื่นเป็นคนที่น่าสงสาร หากชีวิตเขามีความสุขจริง เรื่องของตนเองน่าสนใจจริง แล้วเขาโฟกัสตนเองจริงๆ เขาจะไม่แบ่งเวลาหรือเสียเวลาไปเรื่องกับของคนอื่น เพียงแค่เขายังไม่รู้ ดังนั้นค่ะ ในเมื่อเวลาคนเราอะค่ะ ไม่ชอบใครเขาจะติดตามชีวิตคนนั้น ลองสังเกตดู เราถือซะว่าในเมื่อเราเป็นผู้ฝึกตนพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณ ทำชีวิตเราให้ดีนะคะ ดีแบบใจจริง แล้วพลังงานเนี้ยเขารับรู้ได้และเขาไม่เห็น มันอาจจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้ดีขึ้น เนาะ ถือว่าเราก็ได้บุญได้กุศลอีกด้วย เราได้ฝึกด้วยว่าการวางใจ การไม่ตอบโต้ด้วยความที่ไม่น่ารัก พระอาจารย์ชุอะค่ะ ที่โค้ชนับถือ ท่านบอกว่าเราไม่สามารถเอาความไม่ดีชนะสิ่งชั่วร้ายได้ อันนี้พูดไปให้เห็นภาพชัด มันมีแต่ความดีที่ชนะทุกสิ่งได้ แล้วมันจะเป็นแบบนั้นอย่างน้อยชนะใจเราเอง เมื่อชนะใจเราแล้วเราเจอเรื่องอะไรเหล่านี้เราจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดา เราไม่ได้ให้ค่าว่าเธอเกลียดฉัน เธออิจฉาฉันล้นนี่ มันจะไม่ได้เป็น feel นั้นนะคะ แต่มันเป็น feel ที่ให้เรามองว่า เออ ฉันรู้แล้ว และฉันจะไม่ทำแบบนี้กับใคร แล้วมันทำให้เราแบบ ยิ่งพัฒนาตนเองไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ